บทที่ แปด การจัดเก็บร่างผู้เสียชีวิตระยะยาว การจัดเก็บร่างผู้เสียชีวิตที่ไม่อาจระบุตัวตนได้ในระยะยาว พร้อมกับการเก็บบันทึกที่ถูกต้อง และมีขั้นตอนการเก็บรักษาพยานหลักฐาน อาจเพิ่มโอกาสในการตรวจสอบย้อนหลังได้ โดยที่ยังรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้เสียชีวิต และเคารพในสิทธิของญาติผู้เสียชีวิต เมื่อพิสูจน์ร่างผู้เสียชีวิตเสร็จแล้ว ควรให้ญาติหรือชุมชนนำไปฝังตามประเพณีท้องถิ่น อย่างไรก็ตาม การจัดเก็บร่างผู้เสียชีวิตระยะยาวยังมีความจำเป็นสำหรับร่างที่ยังไม่อาจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้ หรือไม่มีญาติติดต่อขอรับ ในกรณีนี้ควรเก็บรักษาร่างผู้เสียชีวิตไว้ให้เหมาะสม และบันทึกข้อมูลเป็นเอกสารเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลในอนาคต การฝังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในกรณีที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยจะต้องฝังในพื้นที่ที่กำหนด และมีความสอดคล้องกับประเพณีของชุมชนในพื้นที่ จะต้องฝังร่างผู้เสียชีวิตไว้ในหลุมศพที่มีเครื่องหมายกำกับชัดเจน และร่างผู้เสียชีวิตที่ยังระบุตัวตนไม่ได้ ห้ามดำเนินการฌาปนกิจหรือฝังไว้รวมกัน อันดับแรกจะต้องตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังเกี่ยวกับร่างผู้เสียชีวิตจากการติดป้ายกันน้ำที่มีรหัสเฉพาะแต่ละร่าง และถุงบรรจุ หรือโลงบรรจุอย่างระมัดระวังก่อนที่จะดำเนินการฝัง จะต้องระบุตำแหน่งที่แน่นอนของร่างผู้เสียชีวิตด้วยแผ่นหินจารึกที่มีความทนทาน หรือเครื่องหมายกำกับบนตำแหน่งที่ฝัง และระบุรายการสถานที่ฝังทั้งหมด และทำแผนที่ด้วยพิกัด จี พี เอส จะต้องมีการบันทึกและจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสถานที่ฝังโดยรวม และตำแหน่งของหลุมฝังแต่ละแห่งอย่างแม่นยำ เพื่อช่วยในการสืบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์ในอนาคต และควรคัดลอกและจัดเก็บข้อมูลนี้ไว้ในที่ต่างๆ อย่างน้อยสองแห่ง และสุดท้ายจะต้องเก็บเอกสารแสดงการเก็บรักษาพยานหลักฐาน และใบรับไว้อย่างเพียงพอ เมื่อมีการส่งมอบร่างผู้เสียชีวิตและสิ่งของต่างๆ โดยวิธีนี้การเก็บรักษาในระยะยาวจะช่วยเพิ่มความสามารถในการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังของร่างผู้เสียชีวิตได้